มา มื้อนี้มาหาหน่อไม้กันพี่น้องจ้า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ พ้อแล้วจ้ะนี่ หน่อไม้โจดเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นเฮากะบ่มีการสับค่ะ มีแต่การหักเอานะคะ ทางหน่อเพิ่น เอ้ย หักโปะ หักโปะ หักเอาแต่อันหม่องอ่อนๆ เพิ่นเด้อจ้ะ อันแก่เพิ่นก็กินบ่ได้ดอกคือ นี่ หน่อเล็กๆ โอ้ย แข็งบ่ขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝั่งนี้มีจ้ะ นี่มีจ้ะ นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ใส่มือซ้ายบ่มีแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย ใช้มือขวา บื้ย โอ้ย อยู่ในในพุ่น สองหน่อบักใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวพาอ้อมไปเอาข้างพุ่นจ้ะ มาดูข้างนี้ก่อน จังเห็นเป็นแหลมๆ ขึ้นมา นี่ พี่น้อง มีเสียมด้วยเนาะ โอ้ย เป็นแมงกินเน่า พี่น้องเอ๋ย มันบ่หลายเด้อแต่ป่า อันหน่อไม้โจด เป็นหน่อไม้โจดหรือหน่อไม้หยังล่ะ ไม้โจด หน่อไม้ไร่ มันก็เอิ้น แต่ว่ามันบางพื้นที่มันบ่คือกันนะจ๊ะ นี่ หน่อหนึ่ง เล็ก เก็บได้ไหม โอ้ มันแข็งแรงดีเด้อจ้ะ หน่อไม้อันนี้ ไปถืกหม่องคอเพิ่นนี่ ตัดบ่อยากมีขาดจ้ะ เอาแต่อันอ่อนเพิ่นก็พอเนาะ หน่อไม้โจด นี่จ้ะพี่น้อง หน่อไม้ อ๋อ ได้อยู่ เขาบ่มาเอาก่อน ปีแล้วเห็นแต่ฮอยเขามาเอาก่อนจ้ะ ปีนี้ยังบ่เห็นฮอยจ้ะ เขาก็เลยได้ก่อนเนาะ เดี๋ยว หน่อใหญ่ๆ มันบ่มีผู้ถือกล่อง เดี๋ยวไปหาก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวจั่งสิมาถ่ายให้เบิ่ง นี่พี่น้อง ได้มาแล้ว หน่อใหญ่ๆ สองหน่อ ต่อไป โอ้ย ต้มกินกับป่นเด้อจ้ะ เพิ่นรสชาติเพิ่นหอม หอม แต่ก็แซ่บเนาะจ้ะ นี่หน่อหนึ่ง นี่ ฟังเสียงหักเกาะเกาะ มันหน่อไม้ฝรั่งเศสอยู่บ่ ยายกลม หน่อไม้ฝรั่งเศสก็ดักดังเกาะเกาะแนวนี้บ่ เพิ่นบ่เกิดอยู่ในกอเนาะ หน่อไม้ฝรั่งเศส ดีแฮง หนามก็บ่มี นี่ก็บ่มีหนามเด้อจ้ะ หน่อไม้โจดนี่ เป็นหน่อไม้ที่บ่มีหนามจ้ะ บ่คือหน่อไม้ป่าเนาะ นี่ สั้นอยู่นี่หน่อหนึ่งพี่น้องเอ๋ย นี่ หักเอาแต่ที่มันอ่อน เอ้า อยู่ที่แคมตานี่ก็บ่เห็นมึงแน่พี่น้อง นี่ โอ้ย วันนี้โชคดี ให้หน่อไม้นะคะ นี่ นี่อีก หน่อเล็กๆ เราก็เอา ว่ามันอ่อน นี่ พี่น้องเอ๋ย โอ้ย บ่ได้อ้อมไปเบิ่งทางใต้ โอ้ย มดกะกัด บ่มดบาดนี่ อยู่ใกล้ๆ แว่นตาก็บ่ได้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เฮ้ย มันคือขึ้นจะหน่อใหญ่เบิดล่ะ ข้างใต้มีไหม หาต่อไปพี่น้องเอ๋ย พี่น้อง นี่คือป่าหน่อไม้เลยจ้ะ มีแค่นี้แหละจ้ะ เป็นแถวนี่ ไปหอดหั้น แล้วก็มาหอดนี่ ประมาณ เป็นแถวบ่น่าจะเกิน 50 เมตรดอกจ้ะ 50 เมตร 50 60 เนาะจ้ะ เนี่ย กอหน่อไม้ ที่เราหา แถวนี้เลยจ้ะ เพิ่นก็เกิดบ่หลาย กอเพิ่นเกิดหลาย เพิ่นก็เกิดหลาย กอบ่เกิดกะบ่มีพอหน่อ นี่จ้ะ ผลงานที่เฮาเก็บมาเนาะ พอได้ต้มกินกับป่นเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย หน่อไม้จุด พี่น้อง จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ว่าเฮาสิไปหาหยังมาเบิ่งอีก ช่วงนี้ยังบ่ทันมีเห็ดเกิดจ้ะ เพิ่นหายไปไสเบิดเห็ด พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมจ้ะ สวัสดีค่ะ